สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา รีวิวการแกะ ครับกล่องบาลานซ์ไฟนะครับ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ นี่ครับลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อน อันนี้กล่องบาลานซ์ไฟนะครับเอาไว้ใส่กับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเพื่อน นี่ครับอันนี้คือ บวก นี่คือขั้วลบนะครับต่อกับแบตเตอรี่แล้วมันบาลานซ์ไฟ เห็นโฆษณาบอกว่าทำให้ เครื่องมันเดินเรียบเสถียรนะครับ แล้วก็แรงขึ้นนะครับทำให้รถแรงขึ้น นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันรถมันแรงด้วยอะไรนะครับผมก็อยากรู้ก็เลยแกะดูครับว่ามันแรงด้วยตัวอะไรครับทำให้รถแรงขึ้นจริงไหมนะครับ นะครับเอามาดูข้างในครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือ กล่องบาลานซ์ไฟนะครับเพื่อนๆดูข้างในครับเพื่อนๆ ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรครับเพื่อนๆ capacitor ครับตัวเล็กๆอยู่เรียงกันแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่า มันบาลานซ์ไฟได้ เยอะแค่ไหนครับมันทำให้รถแรงขึ้นเหมือนโฆษณาจริงไหมครับดูข้างในครับเพื่อนมีแค่นี้ครับ ซื้อมา1,000 กว่าบาท นะครับมีแค่นี้ นะครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนๆดูครับข้างใน ไม่รู้ว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะซื้อมา1,000 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆแต่ ทำให้รถแรงขึ้นไหมผมก็ว่ามันไม่แรงขึ้นนะครับมันก็ขับปกตินะครับ ไฟจะเสถียรไหมอันนี้ก็ ไม่รู้นะครับเพราะว่าระบบไฟนี่มันก็ทำงานของมันแล้ว บางคนบอกว่า ใส่แล้วนะครับรถแรงขึ้น แอร์เย็นขึ้นเครื่องเสียง พลังเบสมาเต็มๆด้วยตัวบาลานซ์ไฟนะครับโฆษณา ใน เว็บในเพจ ต่างๆเยอะแยะครับผมไม่รู้ว่ามันแรงแต่ผมแกะดูครับมันเป็นแบบนี้ครับข้างใน มีแค่นี้ครับข้างในเพื่อน ใครเคยใช้บ้างครับเพื่อนๆคอมเมนต์กันได้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับใช้แล้วดีหรือว่าใช้ ยี่ห้อไหนดียังไงนะครับมาแลกเปลี่ยนกันครับเพื่อน เห็นไหมครับอันนี้คือบาลานซ์ไฟ ที่ผมซื้อมา1,000 กว่าบาทแล้วมาแกะดูว่าอยากจะรู้ข้างในมันเป็นยังไงครับมีแค่นี้ครับเพื่อน นี่ครับ มีตัวคาปาเล็กๆตรงนี้ครับ นิดเดียวนะเพื่อน เห็นไหมครับเล็กกว่านิ้วมือครับเพื่อน เล็กกว่าหัวนิ้วมือครับ ตัวคาปานะครับตัวเล็กครับ ไม่รู้ว่ามันจะบาลานซ์ไฟเก็บไฟทำให้รถแรงขึ้นไฟกล่องไฟแรงขึ้นเหมือนที่เขาโฆษณาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใครเคยใช้ ตัวไหนหรือยังไงแนะนำกันได้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพื่อนๆครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ เห็นไหมครับแกะให้ดูข้างในเลยครับ1,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ มีแค่นี้ครับเพื่อนๆ